สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินเหมาะปลูกบ้านนะครับท่านที่มองหาที่ดินปลูกบ้านนะครับหรือว่าจะเอาไว้ทำเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับของเราได้บรรยากาศวิวทุ่งนาวิวธรรมชาติเลยนะครับ ครับที่ดินของเราเนื้อที่3ไร่1งานกับอีก72ตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลบางภาษีอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับของเราอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ บรรยากาศวิวทุ่งนาเลยนะครับ ครับที่ดินของเราติดถนนนะครับเป็นถนนทางหลวงชนบทนะครับถนนลาดยางอย่างดีนะครับ ไฟ3เฟสนะครับน้ำประปานะครับเรามีแล้วนะครับ ห่างจากเราประมาณ3กิโลนะครับของเราจะเป็นเขตติดต่อกันกับตำบลไทรใหญ่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับของเราเป็นเขตติดต่อกันเลยนะครับครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งไปประมาณ7กิโลนะครับเราจะไปถึงถนนใหญ่เส้น346นะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเผื่อท่านใดจะไปซื้อของจะมีตลาดนัดเย็นทุกวันนะครับที่ตลาดนัดวัดสโมสรนะครับก็อยู่ที่ประมาณ7กิโลกับอีก500เมตรนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเผื่อท่านใดจะไปติดต่อธุระทำธุระนะครับที่ตัวอำเภอบางเลนนะครับก็อยู่ที่18กิโลนะครับครับแต่ FC ผมมาจากทางเวสเกตนะครับก็อยู่ที่37กิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้ไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่38กิโลนะครับของเราเดินทางง่ายสะดวกสบายนะครับจากถนนเส้นหลักเข้ามาถึงที่ดินเลย7กิโลเองนะครับ นี่ครับของเราจะเป็นชุมชนนะครับเพื่อนบ้านเยอะนะครับ ครับผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับ นี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับนี่ครับเสาเขตเรานะครับที่ล้มอยู่ตรงนี้นะครับ จากตัวนี้นะครับ เราไล่ไปตามถนนนี้เลยนะครับจนไปถึงแนวเขตของเรานะครับเรามองไปนู่นนะครับเราจะเห็นเหมือนกับที่เขาปักธงไว้จะมีถุงอยู่นะครับ ครับด้านหน้านะครับของเราจะกว้างอยู่ประมาณ48เมตรนะครับ แล้วก็ด้านความลึกนะครับจากตัวนี้นะครับเราก็ตรงไปถึง แนวเขตของเราเลยนะครับที่เรามองเห็น ที่เขาปักธงเอาไว้อยู่นะครับเนี่ยครับตรงๆไปนี่นะครับครับความลึกนะครับจะอยู่ที่ประมาณ114เมตรนะครับหน้ากว้าง48ลึก114นะครับของเราคือแปลงนี้นะครับ ครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 1,250,000นะครับของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะครับท่านที่มองหาที่ดินปลูกบ้านนะครับอยากเอาไว้ปลูกเป็นบ้านอยู่อาศัยนะครับด้านหน้าติดถนนนะครับเผื่อวันข้างหน้านะครับอยากจะเปิดเป็นร้านขายของนะครับเนี่ยเปิดร้านขายของได้นะครับนะครับเพื่อนบ้านนะครับของเราจะอยู่ตามถนนนี้เลยนะครับถือว่าเพื่อนบ้านเยอะไม่เปลี่ยวนะครับกลางคืนเราก็มีไฟส่องสว่างนะครับ นะครับของเราเพิ่งจะเก็บเกี่ยวข้าวนะครับถือว่าเป็นเหลี่ยมสวยนะครับ ครับแล้วก็ด้านที่หันหน้าขึ้นมาทางถนนที่ผมเดินอยู่นะครับด้านนี้จะเป็นทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเนี่ยหน้าบ้านเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับท่านที่ ดูที่ดินนะครับดูหงอเฮงดู ทิศนะครับถือว่าเหมาะเลยนะครับ เป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ท่านที่มองหาที่ดินนะครับอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับอยากเอาไว้ปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับถือว่าเหมาะเลยนะครับ กลางคืนเราก็มี ไฟส่องทางนะครับแล้วก็มีไฟ3เฟสด้วยนะครับเนี่ยครับถือว่าเหมาะเลยนะครับ นะครับจะปลูกเป็นบ้านอยู่อาศัยนะครับหรือว่าจะเอาไว้ทำเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนได้หมดเลยนะครับถ้าเราจะไป ตลาดนะครับไปบางเลนนะครับเนี่ยไปทางนี้นะครับ สามารถไปบางเลนไปนนท์กลับเข้ากรุงเทพได้หมดนะครับเนี่ยครับเส้นนี้รถถือว่ารถเยอะนะครับเพราะว่าชาวบ้านนะครับเนี่ยเขาเวลาไปตลาดซื้อของที่ตลาดนัดวัดสโมสรเขาก็ต้องไปนี่นะครับจะไปตัวอำเภอบางเลนทางนี้ก็ไปได้นะครับหรือว่าจะไปด้านนี้นะครับเนี่ย นะครับทางนี้ก็ไปได้เหมือนกันนะครับถือว่าเข้าออกได้หลายทางนะครับ นี่นะครับแนวเขตเรานะครับนี่ นะครับ แนวเขตเราอยู่ตรงนี้นะครับ ครับแล้วก็จากที่นั้นผมย้อนกลับไปนะครับเนี่ยนะครับนี่คือด้านหน้านะครับของเราจะกว้างอยู่ประมาณ48เมตรนะครับแล้วก็ความลึกนะครับ ของเราก็ไล่ตรงไปตามแนวนี้เลยนะครับจนไปถึงแนวเขตของเราช่วงด้านท้ายนะครับ ครับก็ขอฝากด้วยนะครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับที่ดิน3ไร่1งาน72ตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลบางภาษีอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 1,250,000 นะครับของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะครับวันนี้ผมบ๊ายบายขอบคุณทุกท่านครับ